สวัสดีค่ะทริปนี้เจอกับ Rungfa พาเที่ยวอีกแล้วนะคะทริปนี้ รับชมบุญกฐินที่วัดศรีรัตนธรรมารามอยู่แถวบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ซึ่งกฐินของเราในวันนี้ก็คือจะมี103กองนะคะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อวิริยังมากันเป็นหมื่นเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปชมงานกันดีกว่านะคะ
ขึ้นผ่านโกงเพลงไทยสอง ลงลอยลงลงต้นธานี สับตา รมีอันสุลีด้วยวันนี้กลายบัง เราวิริยะ
ตรงหน่อยนะให้เจ้าภาพเราต่อนางรำ ไปบอกเขาหันหน้าตรงมาสิไปอยู่ตรงไหน